อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับริวเบาๆครับผม วันนี้เดินทาง ขึ้นเหนือครับผมไปเหนือ ปลายทางก็เป็น อ่าเป็นเชียงรายนะครับ แล้วก็ไล่เก็บลงมา วันนี้เดินทางโดย พาหนะคู่ใจครับ ของพ่อใหญ่วัดครับหมู่บ้านลอยไปเข้าศูนย์ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี พ่อใหญ่วัดผู้ใดเป็น เอฟ ซี พ่อใหญ่วัดนี่ เราล่าไหมครับแต่ปกติเนี่ยผมสิถ่ายคลิปก่อนมือเลขออกมือหนึ่งมันสิออกเลขพ่อใหญ่วัดเลย สุดรอบเลยนะครับ ผู้ใดติดตามเราอยู่นี่ บ่ถือก็ใกล้นะครับซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือของเราอะล่ะ พ่อใหญ่วัดอะ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นล่าเนี่ยครับผมก็เลยได้รถเพิ่นมารถผมมันยังบ่ทันได้ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มื้อนี้มาครับ คุณพี่ชัยภูมิครับผม เดินทางกันสองคนมื้อนี้อากาศดีครับเมื่อคืนนี่เบิ่งพยากรณ์อากาศนะครับ เบิ่งตั้งแต่นครสวรรค์กำแพงเพชรเอ่อตากนะครับลำปางขึ้นไปฮอดเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่า อ่าโอกาสโอกาสเกิดฝนนะครับโอกาสเกิดฝนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่เช้ามาบ้านนี่ครับผมออกมาจากบ้าน อ่าตีสามครึ่งนะครับ ออกมาจากบ้านตีสามครึ่งยังไม่ทันถือฝนยังเม็ดอยู่ไอ้เอ้ย คือตัวกันคักเนาะพยากรณ์อากาศ ซ้ำกันน้ำกองฉลากกันเลยนะครับ พยาบาลเรา อ่าเขาเช็คระยะนะครับหมู่บ้าน รอบ หนึ่งแสนหกหมื่นโลครับ เอสสามร้อยพยาบาลเราเปลี่ยนไล่ไหมเลยครับ นี่ก็เดินทางมาฮอดอ่า ช่วง กำแพงเพชรนะครับสิเข้าตากนะครับช่วงแยกแม่สอดนะครับ เอ่อสิใช้เวลาเดินทางครับมื้อนี้ต้องไปฮอด เอ่อเชียงใหม่นะครับต้องฮอดเชียงใหม่ก่อนห้าโมงครับเอ้ยก่อนสี่โมงสี่สิบห้าครับ จังสิมีเวลาพอได้ ถูไถนะครับ ก็เลยเป็นดีครับยังดีว่าอากาศมันดีนะครับบ่คือสุรอบที่ขึ้นมาเหนือนะครับนี่ก็บ่ได้ขึ้นมาโดนแล้วครับ รู้สึกว่าสิสองเดือนแล้วนะข้าจะไปงมอยู่ อ่าอีสานล่างแน่นะครับแล้วก็ ลงใต้นะครับสุราษฎร์หาดใหญ่ภูเก็ตนะครับ เนี่ยครับรอบสองเดือน นี่เป็นครั้งแรกครับสีมาครับพี่ภูมินะครับพี่ชัยภูมิพี่ไส้ผมเลยล่ะ นี่มานำเล่า ครั้งแรกนะครับที่ได้เดินสายยาวนำกันนะครับผมก็ ที่แรกก็สิจัดให้มาหลายรอบแล้วล่ะครับผมก็คือว่าแหละเมียผมก็ท้องเนาะ ธุระแต่บาสิมาเงินก็บ่มีบัดนี้เออวันนี้จังหวะดีครับได้มานำพี่ภูมินะครับมาก็ได้มาหน่อยมือดอกปกติมาสี่มือนะครับ ปกติมาสี่มือวันนี้ได้สามครับเพราะว่าบ่มีเชียงรายปกติเขาจะไปฮอดเชียงรายครับ ก็ออกมากันแต่เช้า ลองขึ้นมาเหนือบ้างครับสองเดือนล่ะ มามีมาเที่ยวนี่บ่ทันถือฝนจักสิเป็นแนวใดบุนี่ ก็ทำเวลาครับคือเก่าล่ะด่วนขนตาปลอมครับ หกแปดอ่า ขั้นหกแปดนะครับขั้นหกแปด เอส สามร้อยหกแปดนะครับ เขาว่าเขาจะไปเปลี่ยน สติกเกอร์ให้ไหมนะครับเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ก็ซ้ำได้รถใหม่แล้ว แต่ว่าก็ ก็ได้รถใหม่แหละครับซ้ำเฮ็ดสีใหม่แหละครับนี่รถพยาบาลเราเฮ็ดมาแล้วครับ เมื่อวานบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เอาคันนี้ออกมานะครับบ่ฮู้ว่าพยาบาลลาเราบ่ได้บอกก่อนก็เลยบ่ได้ล้างเลย ก็ล้างก็อ่านว่าก็สิมาถือฝนอีกละ
รอบเครื่องยนต์ของคุณเกินกำหนด กรุณารักษารอบเครื่องให้อยู่ในแถบสีเขียว
นะครับ อยู่ในรอบสองเดือนครับขึ้นเหนือนะครับ
ความเร็วของคุณ
ไปแล้วครับยักษ์เขียว
กรุณารักษาความเร็วตามที่กฎหมาย
ยักษ์เขียวกลับแล้ว ยักษ์เขียววิภานะครับ มีอากาศดีครับ ถ้ามีฝนนี่ก็คือสิบ่บ่ได้ครับเชียงใหม่นี่แล่นได้ก็บ่ฮ้อนครับ ก่อนสี่โมงสี่สิบห้า สี่โมงครึ่งบ่ได้ อันนี้ว่าอากาศดีครับมากอะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับว่าหันรถพยาบาลยางแตกครับยางหน้าครับ แต่ก็ลงอันนี้เดี๋ยวผมสิแปะรูปไปให้เบิ่งครับ <laughs> เข้าศูนย์เข้าศูนย์แนวใดครับเข้าศูนย์ศูนย์คือบ่เบิ่งให้แน่ยางยางอะไร บ่เคยได้แตะถนนเลยครับเป็นหนวดเลยไหมครับ บ่แตะถนนเลยอ๋อตั้งแต่ซื้อมาซื้ออ่ายางมันสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับปีอ่าอาทิตย์สัปดาห์ที่สามสิบเจ็ด ของปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับปีนี้มันสองพันยี่สิบสามยาง สองปีนะครับ รถก็น่าสิอายุก็จะ
รอบเครื่องยนต์ของคุณเกินกำหนด
ถึงปีไหมผม ปีกว่าเนาะ
กรุณารักษารอบเครื่องให้อยู่ในแถบสีเขียว
ครับ รถปีกว่าครับแต่ว่ายางก็สิน่าน่าสิติดรถมาตั้งแต่อ่ารุ่นรุ่นอ่ารุ่นนี้มันออกมาสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวตัว เอส สามร้อย ตัวตัวใหม่ตัวตาอ่าไฟเลี้ยวล่างนะครับตาล่างนะครับ จะมีตัวไฟเลี้ยวตาบน ครับก่อนก่อนหน้าตัวนี้ จะมีล่าตัวนี้เด้หลังตัวนี้เด้ครับ เอฟ ซี เอ่อเป็นตัว แอล อี ดี ครับมีสปอตไลท์ มีสปอตไลท์ขึ้นมาซื่อๆครับแพงกว่ากันประมาณสี่หมื่นครับสปอตไลท์น้อยๆอ่ะ daylight เขาน่ะ แปะอยู่ข้างหน้าครับที่เหลือคือกันเบิดครับไปลองไปเบิ่งล่ะไปเบิ่งก็ว่าจังหวัดเมื่อก่อนครับไปศูนย์ฮิโนพรของแม่สายหาครับ เพิ่นกับโปรโมชั่นดีดอก ตั๋วเขาออกเขาได้บุ จ้างก็บ่ออกแล้วครับตอนนี้ <laughs> งานก็บ่ได้ปานใด ครับงุ่มๆเศร้าๆกันอยู่ใครแน่แต่อีพ่อวันแล้วเราสิหยังก่อนเราสิซื้อ เราสิซื้อไอ้ โดมิเนเตอร์นะครับร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดห้าเอาไปยังละพอแก่เฟี้ยง คนขี้งัวมันว่าโอ้กิจการใหญ่โตครับ เดี๋ยวบอกพื้นเล่าครับต้องกลับบ้านมาเศร้านี่ บอกพื้นเล่าเอารถเล่ามาใส่ ก็ได้ก็ได้รถอีพอแล้วมาพ่อได้มีพริกผงมีข้าวคั่วนะครับพ่อได้กินลาบกินจุอยู่ มีเขียงมีมีดพร้อมอย่างดีครับ เจ้านี้มาของบ่หลายครับรถเบาๆนะครับแต่ว่าเมื่อเช้าขับออกมามีอาการนะครับขับมาฮอดนครสวรรค์ครับ เดินทางมาประมาณสองร้อยกว่ากิโลเออร้อยกว่าโลเกือบสองร้อยครับ รถมันเป็นเต้นแปลกๆมันเป็นเต้นดึงๆแปลกๆมันคือบ่คือรถเฮาสิเด้มันคือรุ่นเดียวกันออกมือเดียวกันทำเด้ แล่นก็เลขไมล์ก็ใกล้เคียงกันนะ มันคือเป็นจังซั่นนะนี่ก็เลย ฮอดอ่า เลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองเอ่อ เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับเลี้ยวมาตัดออกมากำแพงเพชร ไปเข้าลาดยาง โอ้ยคันบ่เข้าเบิ่งนะครับคันรถหนักคือสุรอบนะครับเรียบร้อยบอกแล้วกินยาเกาะกลาง <laughs> มาบ่ได้บ่ได้กินยากากลางเกาะกลางนี่บ่มักเลยครับ มันแตกครับยางแตกยางแตกแก้ม ยางแตกแก้มนะครับ ไปศูนย์เขาก็บ่ซับยางซับหยังผมก็บ่ได้ตีหรอกครับมันก็แล้วแต่ศูนย์บางศูนย์ครับแล้วแต่
รอบเครื่องยนต์ของ กรุณารักษารอบเครื่อง
คนขับนะครับแจ้งซ่อมแจ้ง อ่าวางใดนะครับแต่แจ้งเขาก็ซ่อมเบิดแล้วครับ มาตรฐานศูนย์นั่นละเปลี่ยนอะไรอย่างเดียวนะ
ความ
มันบ่ดีอันไหนบ่ดีเปลี่ยนออกครับบ่มีการซ่อม
รักษาความ
เอาไปอัดแต่ละบีมาครับ ผมบ่ได้ผมบ่ได้ตีเด้อ เฮ็ดขี้ร้ายครับศูนย์นี่ศูนย์เอ่อ ศูนย์สายหานี่ครับ ไม่ต้องบอกยี่ห้อหรอกมันมีศูนย์เดียวครับย่อยี่โน่ครับศูนย์ใหญ่ๆใหญ่ซื่อๆครับ ไปเบิ่งโลด ผมเห็นการอัดจาระบีแล้วโอ้โห ผมว่าบ่ได้อัดบ้านผมเอิ้นตุ้ยท่าไว้นะครับ ท่าไว้เป็นกล่อง อัดจังได๋อัดจังซี่อัดจาระบี ปานนั้นก็คิดเงินเขาเด้ บ่อยากอายเอาเด้ นานเบิดประกันศูนย์เถอะบุ ซ่อมดูนะเพราะว่ามันสำบายใจกว่านะมันได้เห็นทุกขั้นตอนมันได้เจาะได้เบิ่งเลยนะ ศูนย์เนี่ยเอาไว้จอดเข้าศูนย์ปั๊บนี่
รอบเครื่องยนต์ของคุณเกินกำหนดกรุณารักษารอบเครื่อง
ไปจอดเข้าศูนย์ปั๊บนี่อ้าวเดี๋ยวผมเอาไว้เช็คระยะ ถ่ายครับน้ำมันเครื่องครับ ใส่กรองครับ โซ่อ่าใส่กรองโซล่าใส่กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายครับ นั่นแหละแล้วมันก็เขียนออกมาแล้วมันก็บอกว่า สี่พันเจ็ดร้อยกว่าบาท รถแล่นสองหมื่นโล นี่เป็นอย่างบัดยางเยิงบ่เบิ่งเลยครับหน้าที่มันคือต้องซับยางครับ เข้าศูนย์แล้วมันคือต้องซับยางครับเพราะว่าการซับยาง อะไรลงนะครับซับยางหน้ายางหลังวนยางนะครับ ภาษา เฮาใส่รถอะนะซับยาง รถใหม่อะนะ มันเป็นหน้าที่ของศูนย์ครับมันบ่แม่นหน้าที่ของร้านยางครับผม เพราะว่าซื้อรถมาผมมีรถมากันหลายคันนะครับ ไปศูนย์เขาซับยางให้ ฮอดระยะเอ่อ รู้สึกว่าสิแปดหมื่นโล แปดหมื่นกิโลเมตรนี่เขาสิซับยางให้เลย เพื่อที่ว่า
รอบเครื่องยนต์ของคุณ
บ่ให้มันไอ้นี่
กรุณารักษารอบเครื่อง
บ่ให้ยางอะไรมันมันเกิดปัญหานะครับเนี่ยก็คือ ที่ที่เอามาใส่นี่ก็คือยางสองปีนะครับ ยางชุดติดรถมานี่จน จนเบิดครับ จนโหลนแล้วนะครับ บ่มีดอกแล้ว ยางอะไรยังเป็นหวดอยู่คือเก่า ยังเป็นแบบบ่ได้ใส่เลยครับบ่ได้แตะเลยครับบ่ได้ปลดลงมาเลยแหละ อ่าบ่ได้ตีดอก อันนี้ อันนี้ก็ทั้งศูนย์ก็ทั้งคนขับนำ
ได้รักษาความปลอดภัย
บ่ได้ตีไผดอก ต้องมันให้มันแตกคามือจังซี่แหละครับซอลุงโลดขับคันใดครับขี่คุ้ยคุ้ยก็ตายเขาว่าครับเบิดบริษัทเขาก็ว่าครับขับคันใดก็มีแต่ปัญหาโลดมีปัญหาจังได๋มันขัดขัดใจอยู่นี่ รถมันผิดปกติเนาะก็พากันขืนครับ เขาก็บ่ปาแล้วเขาย้านเขาบ่ได้แล่นงานเนาะ มีงานแล่นแต่ว่ารถมันบ่ปลอดภัยผมก็ว่ามันบ่มันมันบ่โอเคอะ ถ้ามันพลาดมาก็คือมันชีวิตและทรัพย์สินของเขานะครับ ที่มันก็บ่ไหวครับ ผมนี่พยายาม ให้รถมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ อันใดบ่ดีก็ช่างขอแต่เบรกดี นะครับยางกลมว่าแต่มันจะเป็นเหลี่ยมคือกำลังให้แล่นบ่ได้แท้ครับ อีกด่านบ่ ไปตัดหญ้า สูบปลาครับ โอ้น้ำไหลคักครับบ่ได้มาสองเดือนเลย
กรุณาไม่ใช้
โอ้ยเฮ็ดหยังกัน
ค่ะ
ตัดหญ้าหากางมุ้งวะ เอาครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ อ่านาสิเชียงใหม่บ่เชียงใหม่กับบุญหรอครับลำพูนครับแรง พ้อกันคลิปหน้าครับริวเบาๆครับลาไปก่อน สวัสดีครับ